真っ白な景色に今誘われて僕は行くよまだ見ぬ世界。
นะ
เอาละครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ในรายการ LorDoF Channel ครับผม วันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft ครับผม แต่วันนี้เราไม่ได้มา Survival คนเดียวนะครับ ผมยัง พา คู่หูคู่ฮามาด้วยครับ
เดี๋ยวใครคือคู่หูคู่หามา
แนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะยูกิค่ะหรืออุ้มเกมมิ่ง
ฮะ
ฮะ
<laughs> ไม่ได้ยิน
สวัสดีค่ะยูกิหรือว่าอุ้มเกมมิ่งนั่นเองค่ะ
เอาโอเคนะครับผม
อะไรคือการ
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
สร้างบ้านก่อนอันดับแรกหาที่อยู่
สร้างบ้านก่อน หาที่อยู่ครับ เป็นการ Survival แบบแรกของพวกเรานะฮะ จริงๆอ่ะ น้องอุ้มเขาอยากได้เป็นซีรีส์ ผมเป็นผู้ที่ ปฏิเสธคนไม่เป็นแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเคยบอกเราง่ายๆว่าเพลง
<laughs>
แต่ยังไม่เคยขอร้องไง
โอเคฮะตอนนี้ก็เราตอนนี้เราก็มีหน้าที่ใช้น้องอุ้มตัดไม้ไปนะฮะ
โอ้โหเร็วมาก
<laughs>
เร็วมากใช้งานผู้หญิงอืม
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เยี่ยม ไปเก็บไม้มา
<laughs>
เขาบอกว่าตอนนี้เราไม่ได้อัดนะฮะจำไว้จำไว้มีแก่คุณตลอด
อืม <laughs> ก็เดี๋ยวจะเอาคลิป ไปลงที่ channel ของ LorDoF Channel ละกันนะครับ
เดี๋ยวค่อยแปะลิงก์
อ่าฮะ เป็นไทยรับเชิญนะครับ
ใช่
<laughs>
ก็อีพิก โอ้ยแต่ว่าถือว่าเกิดที่ดีเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ค่อยมีที่โล่งเท่าไหร่
อุ้ม อุ้มหายไปไหนแล้ว เรายังตัดไม้อยู่เลยอุ้ม
อยู่นี่
อ๋อซัปปิ้ง
ซิปปิ้งไม่ใช่พริกแป้งนะจริง
อ๋อเหรอ เอาไปตรงไหนกันดีอุ้ม นำทาง
ซึ่งถ้าเกิดถ้าเกิดเราไอจริงๆเนี่ยเราจะตกมากเลยเพราะว่าเอ็งเลือกคลิปอยู่
อ๋อ
ประมาณตรงนี้ไหมตรงนี้กว้างดี
ฮะ
หรือมาเนี่ยกึ่ง
เอาตรงไหนอ่ะ
ๆอยู่ใกล้ทิ้งเหมือนเดิม
อุ้ม
อะไรก็มันจะมืดแล้วดูดีสิ
ยังหรอก มันยังไม่มืดหรอก
แง่เหรอดูท้องฟ้าก่อนไหม
อืม ไม่เป็นไรหรอก อุ้ม อุ้มปรับเป็นโหมดอะไรไว้อะ
อ๋อ
ฮาร์ด
ฮะ ปรับเองก็ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็จะเล่นตามนี้แหละ
เราปรับก็ปลอดภัยอยู่ไม่ใช่เหรอ
เราก็จะเล่นตามนี้แหละ
หรือจะให้มันเป็นตอนเช้าอะเราปรับให้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเอาธรรมดาดีกว่า Survival ธรรมดาก่อนนะ ลงลงไปเจอหิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดรอปหินทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราคราฟเอง เดี๋ยวเราคราฟเอง
อ่าฮะ แล้วเราก็จะลองงานดีมั้ย
อ่า อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ pickaxe ก่อนใช่ไหม
อือฮึ
โอเค แล้วก็ขวานด้วย
ไอ้ไปถามว่า นะ
เพื่อจะทำท็อต ต้องไปตัดไม้ที่เพื่อที่จะทำท็อตอีก โอเค อุ้ม ขุดลงไปเลยจ้ะ
เดี๋ยว ได้ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาไม้ไปทำ charcoal ให้
ดีงามเดี๋ยวแล้วทำไมมันมีหินเพิ่ม คิดเองฉัน
<laughs> โอ้ ก็ผมก็ ใช้ mod shader แบบแบบเอ่อใช้ shader ธรรมดานะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ shader อะไรที่พิเศษ แค่เห็นแสงจันทร์เฉย
เดี๋ยวเราเปลี่ยนอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะที่จะแพ็กก่อน
ๆเออ
เพื่อความ epic
มุงมิง
ใช่
มุงมิง
ของของคนถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเราใช้ texture pack อะไรนะคะเราใช้ High of Sugar ของคุณบอดไม่รู้นะคะ
อะไรนะ High of Sugar
อ่า
โลกแห่งน้ำตาลใช่ไหม
ใช่
The World of Sugar
เราใส่ขนม
โลกแห่งขนม อุ้มหันมาสร้างไอ้นี่ให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยหยุด อะไร
เฮ้ย
ตกแม่ง
<laughs>
ขึ้นก่อน เดี๋ยวทำเตาเผาให้กับ
เตาเผา เตาเผา
สองเอาสองอันนี้แล้วกันเดี๋ยวเผื่อใช้ด้วย
อ่า เอาตรงไหน
เราเนี่ยเราจะทำตรงนี้เป็นทางเข้าคุณแบบขุดอะไรเนี่ย
ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมจะอยู่เฉย
เอาอย่างนี้ก็อ่ะ อ่ะ
ๆเอ่อ
สว่างแล้ว
ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมจะอยู่เฉยๆ ต่อไปนี้ผมจะไม่ยุ่ง
ไม่ทันแล้วมั้ง
โอ้ย
ก็หลายคนบอกว่าไม่เห็นแต่เกมมานานใช่ไหมเห็นไม่ได้เอ็มวีเราอะ
พี่อุ้มเขาก็ทำ เอ็ม วี เกี่ยวกับ อะไรมากมายนะฮะ เกี่ยวกับอะไรครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่ะ
ที่อุ้มทำเขาเรียกว่าอะไรนะ
คือยังไง
นี่ไง
เนี่ยแบบว่าทำเป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ใช่ใช่
ก็แค่นั้นเนี่ย
ถ้าเราเรียกไม่ถูกอ่ะ
โอ้ มีน้ำแข็งด้วยแฮะดีดี แต่ยังขุดไม่ได้เซ็งแป๊บอ๋อ
เออเดี๋ยวนะ <laughs> เราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย พั่ว พั่ว เอ่อ เอ่อ กล่อง
ทำไมไม่ผลไม้ฉันเป็นเยอะจังเลย
อ๋อ ก็ ทำไปเรื่อยอ่ะ เราคงไม่ได้อยู่กันตรงนี้จริงๆใช่ไหม
ไม่อยู่อ่ะแค่ปักหลักที่นี่ก่อนแป๊บนึงแล้วค่อยย้าย
โอเค งั้นเราทำถูกแล้วล่ะ อ่า จะไปอยู่กันตรงไหนดี จะอยู่กันในโซนนี้หรือว่าจะไปอยู่ในโซนไหน
นะ ถ้าอยู่ประมาณน่าจะเป็นโซนป่าไม้ธรรมดาไม่เอาหิมะแต่ว่าต้องหาทางกลับมาด้วยเผื่อจะมาเอาของ
เนาะ อืม ตอนนี้เราก็ต้องล่องเรือไปก่อนนะฮะ
ถ้าเกิดคุณกดผ้าหันมาจะเห็นเราอยู่ตามหลัง
<laughs> เอ่อ ตอนนี้เหมือนเรากลับไป ที่เดิมเลยอะ แต่ไม่ใช่นะฮะ ตอนนี้พิกัด
ไม่ใช่ค่ะเพราะเราพอเราเดินตรงมาไม่ได้ออกมา
พิกัดขึ้นมาเป็นเจ็ดลบเจ็ดร้อยแล้วนะฮะ กับลบห้าร้อยนั่นเองโอ้ย
ปลาหมึกพันหน้า
อื้อหือ
ไม่โดนได้ไง
ไม่ได้แดกบอกเลย
เฮ้ย
<laughs> โอเค ก็ ยังไม่เห็นพื้นที่ที่ถูกใจเลยครับ อื
การเดินทางที่ยาวไกลอะไรอย่างนี้
ม อู้อู้ เดี๋ยวเลยครับ <laughs> ข้างหน้า
รู้อะไร เดี๋ยวจะไปเลย
ข้างหน้าเป็นทางตัน
เห็นแล้ว พอดีไงเราอยู่ข้างๆไง
เราเห็นแล้ว เราเลย เราเห็นจากแผนที่
โอ้โห
อ่า นี่ก็เรากำลังกลับไปที่เดิมแล้วเนี่ย
เหรอ
จริง สงสัยเราต้องขึ้นฝั่งแล้วแหละ
เอ้ยอยาก
เฮ้ย เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นหรือไม่ อยู่ๆเรือก็ผ่านกันไปได้เฉยเลยครับ มันเป็นอะไรที่
ไอ้ เราก็คิดว่าเหมือนแบบว่าเจอฮีโร่บายอะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่เหรอ
ฮะ
ตัวเราออกจะฟุ้งฟริ้ง
ฮีโร่บายไง
ฟุ้งฟริ้ง <laughs> อ่า ไม่มีหรอกอุ้มจริงๆแล้วฮีโร่บายไม่ ไม่สามารถ ที่จะเกิดมาเองได้
คือเว้นเราจะบูชาให้มันเกิด
ถูกต้อง โอเค ตอนนี้เราจะขึ้นฝั่งนะฮะ เพื่อที่จะไปสำรวจทางด้าน อีกฝั่งหนึ่งของป่า
แต่ดูอยากแกล้งคุณหลอดได้ไม่รู้
อุ้ม
อะไร
เรือเราแตก
โชคดีอะไรเราอยู่อีกฝั่งนึง
โอเคนะ ตอนนี้ผมก็เจอแกะแล้วด้วย
เก็บมา
อ่า ตามที่น้องอุ้มเขาต้องการนะครับ ก็
ไปยิงไปถึงนี่เลย
เก็บแกะกันไปนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เราก็ได้ขนแกะครบแล้วนะครับ หกอัน นั่นเองคือพร้อมแล้ว
เกลือเกลือแกะบ้าง
ตอนนี้แกะ แกะเยอะมากเลยอุ้ม
ก็อยากหาดินแดงอ่ะเมื่อไหร่จะเจอดินแดงวะ ทั้งโลกนี้มีแต่ดินแดงหิมะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็เจอแล้ว
แน่ใจ
ในอนาคตอุ้มอาจจะชวน แก๊งสาวมาเล่นนะฮะ
ไม่แน่เพราะเราสร้างโลกของแก๊งสาวไปแล้วเราไม่ได้สร้าง
โอ้ดีแล้ว อย่าให้เราเป็นบุคคลที่โดดเดี่ยวแบบ ฮะ อะไรเนี่ย นี่เราอยู่ <laughs> นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อะไรแบบนี้นะ โอ้โห แถวนี้แกะค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับ
ดีนะ
โอ้ แต่เฟรมค่อนข้างที่จะตก
เราควรที่จะไปหา LordoF channel ดีไหมทุกคน
อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่งมา ผมยังไม่มั่นใจในสิ่งที่ผมกำลังตามหาอยู่ ตอนนี้แผนที่ก็ยัง ยังไม่อะไรครับ และใกล้มืดแล้วด้วย แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา โอ้ แต่พื้นที่นี้ครับค่อนข้างที่จะแบบ แกะอลังการมากครับ
อาจจะเป็นแบบว่าเกาะแกะก็เป็นได้
ใช่เหรอ เกาะแกะที่แบบ เฮ้ย นายอย่าเกาะแกะแล้วสิ อะไรแบบนี้ป่ะ
ไม่ใช่อะแกมัน เกะกะ
เอาเหรอ <laughs> โอเค ก็ดูจากพื้นที่แล้วก็มัน มันก็ มันก็โอเคนะ แต่มันยังเป็น อ่า หิมะอยู่ แต่เป็นพื้นที่โล่งแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่พิกัดที่ลบหนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ลบด้วยเจ็ดร้อยสิบสี่
ครั้งนี้เราอาจจะอยู่แบบว่า อาจเป็นด้านลบเดี๋ยวเรา part หน้าอาจจะไปอยู่ เป็นด้านบวกนะฮะ
ไม่แน่นะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ลงหรือว่าลงนะแล้วแต่นะ
แล้วแต่คนทำนะฮะเราไม่เกี่ยว
<laughs> แต่มันก็ คือแบบว่า
เฮ้ยพระจันทร์เสี้ยวทำไมพระจันทร์ร้องไห้อะ
เดี๋ยว <laughs> นั่นมัน texture ของอุ้มไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไง
เอ่อ ตอนนี้เราก็มาอยู่ โอ้ shit โอ้ shit
อะไร
ครึ่งหลอด <laughs> โอ
โอ้
้ ตอนนี้อุ้มยังปรับเป็นโหมดธรรมดาอยู่นะฮะ คือ ไม่ใช่โหมด Survival หรืออะไรนะฮะ ก็ทำให้เรารอดตายจากเมื่อกี้ไปได้ ก็ต้องขอขอบคุณน้องเขาจริงๆนะครับ ก็มาร่วมกันในการ หาทางเอาตัวรอดใน Minecraft นั่นเอง
เฮ้ยเราเจอแล้ว
ฮะ
เราเจอแล้ว เราเจอเกาะที่มันไม่เป็นหิมะแล้ว
จริงเหรอ
จริง ให้เราดึงไหม <laughs> ยิ้ม
ก็
เฮ้ยจริงๆนะเนี่ยไม่มีหิมะเลยอ่ะมีแต่ต้นไม้มีไม้ขาวเลย
จริงเหรอ ดึงไปดิ
โอเคมีแกะด้วยอ่ะมีแกะหลายสีเลย
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เรา channel แล้วก็กลางชื่อเราโอเค ดึงมา
อุ้ย
เป็นไงหันไปสิ
โอ้
เนี่ยแหละสวรรค์ เห็นไหมเราบอกแล้วเราต้องเดินทางอีกนิดนึง
ก็อยู่ที่ลบ หนึ่งเก้าศูนย์ลบสิบสาม
เนี่ยมีม้าด้วยอ้าม้า
โอ้ นี่มัน ที่นี่มัน
อะไร อ้าต่อมาเงียบ
part นี้อาจจะยาวๆนะ จนกว่าคนเล่นจะเบื่อนั่นเอง
อ่ะมีงี้ด้วยเหรอ ตอนนี้คนคนเปิดก็โอเคจะเบื่อแล้วไง
ไม่ต้องห่วง อุ้มแล้วเราจะสร้างบ้านแบบไหนครับ
ก็ เกิดเป็นแนวเราจะสร้างเป็นสองชั้นนะฮะตายแล้ว
อ่า สไตล์ของอุ้มก็เป็นสองชั้นนะครับผม ผมก็อยากให้เพื่อนๆ
ซึ่งถ้าเกิด
request กันเข้ามานะครับ ว่าจะให้สร้างบ้านคู่หรือบ้านเดี่ยว
บ้านเดียว แกะ
<laughs>
มีแกะด้วยแหละอ้า
ก็โอเคอยู่
โอเคอยู่นะ
เอาตรงไหนอ่ะ
มีแกะดำด้วยประมาณประมาณเนี้ยแหละคือประมาณใกล้ๆแกะเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ใกล้ๆมาใกล้แกะ
มาก็
เคลียร์พื้นที่ก่อนเก็บรีไว้ให้เยอะ
เราจะแบ่งหน้าที่กันยังไงครับ
คุณไปหาไม้ให้เราทำบ้านเอง
ฮะ โอเค ได้ <laughs> วางกล่องก่อนเลย เดี๋ยวเอาของที่ได้มาเก็บใส่กล่องไว้ก่อน
ไอ้ที่เราแบบว่าบอกว่าไอ้ตรงหิมะดีเพราะว่าอะไรปะ เพราะว่าไก่เกิดแล้วมันมีไข่เยอะไงแล้วก็ทำขนมอะไรอย่างนี้ได้อ๋อ
หืม อ๋อ เดี๋ยวเราก็ปลูกไผ่ ก็
เนี่ยแหละกินได้สวรรค์นะฮะเราสามารถกลับไปหาหิมะได้เลยแหละเพราะว่าเราจำทางได้
จริงเหรอ
ใช่ เราเป็นผู้จำที่ดี
โอเค <laughs> ก็สำหรับเกม
ซึ่งหลายคนอาจจะถ้าเกิดเห็นเราถือของถืออาหารนี้ทีไม่ใช่อะไรที่แกะทำให้ของเสีย
จริงๆก็อยากจะให้ทุ- ให้น้องอุ้มทำหน้าปกคลิปให้นะครับ ก็แล้วแต่น้องอุ้มว่าเขาจะทำให้หรือเปล่านะครับ
ทำให้ก็ได้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวเชื่อดิหลังไมค์ก็มาขอได้
แล้วก็แบบว่าพี่อุ้ม
คุยได้ข่าวว่าคุณอายุมากกว่าฉันเป็นนะ
เอาเหรอ <laughs> แต่คลิปที่ผมลงไปก็ไม่ดังแน่นอนนะครับ ต้องให้น้องอุ้มเขาแชร์ให้นั่นเอง
<laughs> พูดอย่างนี้เขายิ่งหาเข้าใจผิดอีก
เข้าใจผิดไร มีอะไรทางนั้นแหละ อย่าจิ้นกันไปเองนะครับ
ไม่ทันแล้วมั้งอะ
<laughs>
ทั้งคลิปแม่งมาจิ้งกันไปก็
ไม่หรอกอย่าไปคิดไปเอ่อ
อย่าคิดไปไกลครับอย่าคิดไปไกล
อย่าคิดไปไกลครับ มันยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวนะ มืดแล้วอ่ะ แล้วกล่องอ่ะ
นะครับ กล่องอยู่ไหนล่ะ <laughs> คุณวางไว้ไหนล่ะ
เรายังไม่ได้วางกล่องเลยอุ้ม
ให้เราวางไหม
<laughs> ใช่ เราอยากให้อุ้มวางกล่อง
มองอะไร มองอะไรหนักมากอ่ะ
ไหนไหนไหน โอ้
อ่ะ
ตรงนี้มีแหล่งน้ำด้วย มีท็อตด้วย โอเค เราจะเก็บของก็ตามนี้เลย ก็จะมีชาโค มีบลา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  โอเค สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือโต๊ะครับ
ดูทางหินเรานะคุณ
หืม
ดูดูกล่องนะ ทางทิ้งคุณหลังจากเจ็ดจะกลายเป็นแปด
โอ้ โอ้เย่ อ่า อุ้ย ขวานอุ้ม <laughs> โต๊ะครับ
ก็ค้าเรามีอยู่
เอาโต๊ะครับ
เรามีอยู่แล้วอ่ะ ให้เก็บจาก
วางเลย
แล้วก็เตาเผาด้วยอ่ะ
อ่า
เอาจากบ้านเก่าเนี่ย สวัสดีมามาที่จะมาอยู่กับเราไหม
เอ่อ ขวาน
เย่ขี่ม้า ขี่ม้าให้เชื่อง
จริงเหรอ ต้องตีม้าเหรอถึงม้าจะเชื่องอ่ะ
ใช่ขี่ขี่ไว้ขี่
ฮะ
นี่ไงเราทำอะไรอยู่วะ ม้าเยอะเลย
งง What the โอเค
เดี๋ยว part หน้าอาจจะเปลี่ยนไปนะคะสถานที่ เย้เรากลับมาได้แล้วเป็นยังไงล่ะฮ่าฮ่า
พื้นที่นี้แหละ พื้นนี้ <laughs> พื้นที่นี้แหละ
ก็พื้นที่อ่ะแต่ไม่ใช่ไงอาจจะเปลี่ยนไปไงหลังจากที่โล่งๆกลายเป็นบ้านไงเออ
งั้นเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนได้ไหมฮะ
อ่าฮะ
เนาะ
ใช้ที่ไหนมานาน
นี่ก็ร่วมเกือบชั่วโมงแล้วนะ
อือฮะ
จริงหรือเปล่า
จริงดูจากสกาย
มาเป็นคลิปหน่อยเร็ว
ไปไปไป
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
ดูจะสายสว่างใช่ไหม
นั่งมันอยู่ใกล้แสงสว่างเข้าไว้ อ่า อย่าลืมแคปแคปแคปรูปไปด้วยนะจ๊ะ
ไหนกำแพงเราอ่ะ <laughs> ไม่เข้าใจอ่ะ
ก็เหมือนกันปะ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมแคปให้ก็ได้ หันมามองกล้องซิ
อืม
นั่นแหละ โอเคนะผมก็ขอสวัสดี <laughs> โอเคนะ
ก็มา
<laughs> ดูจากเวลาแล้วเดี๋ยวผมขออยู่ความสนุกไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ Minecraft Survival นะฮะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ต้องขอขอบคุณน้องอุ้มด้วยครับ ที่เป็นแขกรับเชิญให้กับเราในวันนี้นะครับผม ยังไงต้องขอตัวลากันไปก่อนฮะโบกมือบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
โอ้ <laughs> โอเคครับผมแล้วเจอกันครับ